ผมกะว่าจะแกล้งมันอะถอดล้อมันลงคลองดีไหมถอดล้อมันลงคลองดีไหม
เฮีย
อะไรอะ
พี่เล่นอะไรเนี่ย
เป็นที่อะไร
ฮะ
มึงเป็นอะไรเอามึงถือเกี่ยวน้ำเหี้ยนี่มึงบ้าปะเนี่ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ เอาโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศานะครับทุกคนก็ในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยหลังจากที่เรานะครับผมทำคลิป อี พี ที่แล้วอัปเดตรถไอหลุยใช่ไหมวันนี้กะว่าตั้งใจมาอัปเดตรถไอหลุยอีกครั้งหนึ่งแต่แต่อะไรรู้ไหมแพร
ทำไม
รถไอหลุยยังไม่เสร็จเว้ยและทีเนี้ยผมจะบอกให้นะแถวบ้านผมเนี่ยมันชอบมี เอฟ ซี คนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยมันชอบมาแถวบ้านกูมันมาทุกวันนี่ว่าแล้วมันโทรบอกกูนี่มันมันมาอีกแล้วนี่กูถามจริงเฮ้ย มึง มึงไปไหนมาไหนทุกวันเลยเนี่ยกูถามจริงดิ
มาจะมาท้าพี่แข่งรถเนี่ยรถพี่เสร็จยัง
ฮะ โอ้ โอ้ยรถกูยังไม่เสร็จแล้วคือมึงจะแบบมึงจะวัดกับกูกลางสายฝนเลยว่างั้นเถอะ
อ้าวธรรมดาพี่วัดได้หมดอะผมอะ
โอ้ รถมึงแรงจริงเปล่า
แรงครับ
อันไหนขอฟังเสียงหน่อยดิสเต็ปอะไร
สเต็ป แคมท่อพ่อมึงตายแคมท่อพ่อมึงตาย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเย้
ไม่อยากเบิ้ลแรงเดี๋ยวลูกพี่เฟรมเขาตื่นครับ
อันนี้คือแบบว่าแบบรถกูก็ยังไม่เสร็จแล้วกูก็ต้องแบบเจอมึงแทบทุกวันนี่กูถามจริงมึงชอบอะไรในตัวกูเนี่ย
ใช่ อยากลองรถกับพี่อ่ะ
อยากลองรถกัน
ใช่เปล่ากาเปล่า
โอ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียมันกูทุกตีนจังวะนี่เห็นปะวันวันผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ใช่พี่
แล้วไปวันนี้มาสองคนปกติกูเห็นมึงชอบแบบยกพวกกันมานี่คือแบบไม่ไหวหรือว่าไงไหนกูบอกกูดิ
ส่งตัวแทนมาดีกว่าพี่
เอาส่งตัวแทนมาดีกว่าเหรออ่ะแล้วรอบที่แล้วกูถามจริงรอบที่แล้วมึงโดนกูแดกไปไม่ใช่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ใช่พี่ ไม่เข็ดครับ
เอาวันนั้นคันไหนคันนี้ไหม
ไม่ใช่พี่
คันไหนอ่ะวันนั้นคันไหน
อันนั้นรถไอ้บาส
อ๋อแล้วอีกคนนึงเหรออ่ะแล้ววันนี้มันไม่มาแก้หรือว่าไงหรือมันส่งมือมาแก้
ใช่พี่ มันส่งผมมาแก้
โอ้โห
มันกลัวพี่ด้วยมันฝากบอกผมอยู่
มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไร
มันบอกเบนซ์ไปแก้ให้กูด้วยนะกูกลัวพี่เฟรมแล้ว เอาจริงพี่
เฮียเฮ้ยมีเด็กกลัวเราว่ะเอางี้ก่อนที่มึงจะแข่งรถกับกูเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคนดูกูถามตรงๆเลยนะที่มาเนี่ยชื่นชอบเพราะอะไรอ่ะเอางี้ดีกว่า
ชื่นชอบเพราะอยากมาทำรถกับพี่ครับอยากอยากแข่งรถกับพี่
โอ้ย เอ้ยเอางี้เอางี้ก่อนที่มึงจะดวลแข่งรถกับกูแล้วรอบที่แล้วมึงแพ้นะเดี๋ยวพี่ใช้อะไรอย่างได้ไหมใช้แบบวันนี้จะขอใช้หน่อยหนึ่งวันได้ไหม
ใช้ได้ยันมืดอะพี่
ทำไมทำไมได้ยันมืดวะ
ผมว่าง
งานการไม่ทำไม่เรียนเลย
ไม่เรียนแล้ว
โอ้โห มึงก็โหดเกินเอางี้นี่นี่มานี่มานี่กูจะบอกให้นะก่อนที่จะมาเจอกับพี่หรือจะมาแข่งกับพี่เนี่ยมึงช่วยทำรถกูก่อนได้ไหมดู
ได้พี่คันไหนคันนี้เหรอ
เออคันนี้แหละนี่
ไหนๆก็มาแล้วไง
ไหนๆมึงมาแล้วอันนี้คือปกติแล้วน้องมันจะเข้ามาผมก็ไม่ได้อะไรมาชวนทำรถเลยนะเห็นมันมาบ่อยไอ้เหี้ยนี่มาบ่อยสุดแล้วเอางี้เอางี้นี่เดี๋ยวกูจะปล่อยให้มึงเนี่ยอ่ะมึงใส่ล้อให้กูดิเดี๋ยวใส่ล้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกูยกเครื่องร้อยยี่สิบห้าขึ้นเลย
ได้พี่วันนี้ผมมาประกอบล้อให้พี่เฟรมครับ
โอ้ย โอ้
เอาเลยไหมพี่
ย เอามึงทำดิมึงทำได้ป่ะอ่ะมึงทำดินี่เขาเรียกว่าช่าง เอฟ ซี ตัวน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดึงพี่ออกก่อน
ทุกคนดู ทุกคนดู ดิสหน้า โช้คดำกูจะรั่วเดี๋ยวประกอบก่อนครับใส่โช้คก่อน เราจะมาใส่โช้คหน้าครับ
รถอะไรเนี่ยเครื่องก็ไม่มี
รถ มึงดูโช้คดิใส่ก็ใส่ไม่ได้
เออ
คันนี้นี่เป็นปีแล้วนะไม่เสร็จสักที
เออใช่พี่ผมเห็นจอดตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
อยู่ขอนแก่นนี่เป็นซากยิ่งกว่านี้แล้วเนี่ย
โอ้โห
จะแรงไหมเนี่ย
ไม่แรงหรอก
ไม่น่าแรงหรอกแค่นี้
ใช้ไปวันๆใช้เด็กทำเอง
ทำเป็นจริงเหรอ
ก็พอได้พี่
อะไรอ
แล้วดูล้อดิสเบรกโช้คดำแล้วคุณจะประกอบยังไงเนี่ย ดูพี่
จะรั่ว
ไอ้เหี้ยพี่เฟรมใช้อะไรของเขาวะ เออ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยสัตว์
แล้วดูพี่เอาโช้คให้ผมประกอบ
โอ้โหเหี้ยมึงเป็นไหมเนี่ยแล้วหลุดหมดเลยไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวพังก็ทำอะไรเนี่ย
ทุกคนดูโช้คดำล้อดิส ไม่ทำดีกว่า
อ้าวไอ้เหี้ย
พี่ใช้อะไรผมเนี่ย
เอ้ามึงโง่หรือมึงโง่วะไอ้เหี้ยมึง
เอาก็ดูพี่ดิ
มึงประกอบเป็นไหมเนี่ยมึงก็ใส่ก็ล้อไว้มึงใส่ล้อแล้วมึงถอดแล้วมึงโวยวายอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะพี่แบบ เอา แล้วดูโช้คทุกคน
เออ
โช้คดำ
เออ
แล้วกูจะใส่ยังไง
เอามึงก็ใส่เข้าไปดิเฮียเฮียทำไปถ้าอยากจะเจอกูต้องใส่ให้ได้หายมันจะโวยวายรถมึงพัง
ดูพี่เฟรมเขาตัวอ้วนขนาดนี้จะมาจะมาแดกผมฝันไปเถอะผมโดนผมแดกหลับไปเถอะ
นี่
อย่างนี้ทำรถยังจ้างเขาทำอยู่เลย
ใช่ไหมแล้วแล้วน้องอ่ะน้องจ้างเขาทำไหม
จ้างครับจ้างครับ
<laughs> แต่เฟรมเขาเป็นท้ายหมูป่านะเว้ยแต่ตอนนี้น่าจะไม่ใช่แล้วเพราะมันน้ำหนักร้อยโลแล้ว
ใช่ครับพี่ อันนี้ท้ายหมูอ้วนนะ
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ใครจะมาต้องคิดดีๆนะครับอาจจะโดนใช้แบบผมก็ได้ใครจะไปรู้โอ้
โอ้อะไรวะเนี่ยทำได้ไหมวะ
ไม่ต้องทำหรอกไอ้เหี้ยดู โช้คอะไรก็ไม่รู้
ใส่ไม่เป็นหรือเปล่าใส่ดี
โอ้
โอ้อะไรก็ไม่รู้
ทุกคนดู ดิสเบรกอ่ะดิสเบรกโช้คเป็นดัมเบรกแล้วกูจะใส่ปั๊มไงทุกคนดูจะไปยึดตรงไหน มันจะไปยึดตรงไหน
ๆมันอาจจะใส่ได้ก็ได้
โอ้ ไม่ทำแล้ว พี่เฟรมใช้อะไร
จะใช้น้องถูกคนปะเนี่ย
ทำไมอ่ะเขา
เขาเห็นน้องมันใส่ไม่ได้สักที
แล้วมันโวยวายเลยดูดิโวยวาย
เออ
โวยวายเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มองมันบอกว่ามันใส่ไม่ได้
ใช่เหรอ
เออ
นี่แล้วงงมากเลยวันนี้ผมก็ตอนแรกผมก็จะทำคลิปไปอัปเดตรถหลุยใช่ไหมมันเห็นมันโทรมาแล้วมันโทรมาไม่หยุดเลยนะ
อืม
มันโทรบอกว่าพี่ผมอยากเจอพี่ผม เอฟ ซี พี่ผมก็รู้นะคนอื่นก็โทรเหมือนกันนะมันทักข้อความมาผมก็เลยแบบเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอเจอมึงก็ได้ถ้ามึงมาไม่ไม่เจอใครเดี๋ยวเสียงดังใช่ไหม
อืม
ทีนี้แกว่ามันกวนตีนไหมไอ้ที่นี่มันมึนมันมึนปะ
แกล้งไหม แกล้งไหม
ฮะ
แกล้งไหม
แล้วแกล้งเลยวันไหนที่ไม่โคตรจัดเลยเอางี้แพรเฟรมคิดไอเดียได้ไอเดียหนึ่งเว้ย
แกล้งเอาให้เข็ด อะไร
เหมือนเฟรมเคยโดนแกล้งผมกะว่าจะแกล้งมันอะถอดล้อมันลงคลองดีไหมถอดล้อมันลงคลองดีไหม
เออ
โยนล้อแม่งลงคลองเลยทุกคนคิดว่าไงแบบคิดว่าจะดีไหมถ้าสมมติว่าแกว่ามันจะฟ้องพ่อฟ้องแม่ไหมเนี่ย
เออ ไม่หรอก
จริงเหรอเออเอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราใช้ไปทำอย่างอื่นนะแกว่ามันจะไปไหมถ้าเราไปใช้ไปทำอย่างอื่น
ไป
จะไปจริงเหรอโอ้ยไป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 
ไป
อะไรของมึงเนี่ย
ดูดูหมุนนะ นี่ล้อตรงไปด้วยตรงเป๊ะ
กูให้มันใส่มันก็ใส่จริงๆว่ะคนดู
วุ่นวายการ
ไอ้เหี้ย
วุ่นวายการช่างครับแล้ว
รถ
นี่เบรก
ปล่อยไว้เลยครับ
เบรกห้อยอย่างเงี้ยมันเป็นเขา
ไม่ต้องใส่
เบรกอะไรเบรกเบรกบลูทูธ
เรียกว่า เบรกบลูทูธนี่ล้อล้อลื่น
มึงจะโชว์อะไรเดี๋ยวล้อลื่นนะโอ้
หมุนได้เป็นวันนะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะขับยังไง
โหก็ดูพี่เอาโช้คให้ผมใส่ดิ
โอ้ โหมึงทำรถเป็นไหมเนี่ยกูถามจริงมึงทำรถเป็นไหมเนี่ย
ทำเป็นแล้วดูพี่เอาโช้คแล้วให้ผมทำไงเอา
เอา เอาไอ้เหี้ยนี่มึงโง่มึงโง่เอางี้เอางี้มึงไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวกูทำเองแล้วมาเจอกูหน่อยโอเคไหม
นี่นี่ ได้ครับมา
เอาแบบขอแรงๆเลยนะ
ได้
มึงเอาไหวไหมเนี่ยมึงเนี่ยตัว
ไหวอยู่
โอ้โหตัวแบบมึงดีดมาป่ะถามจริงเติมมาไหม
ดีดิดีโอ้
โอ้ย เอางี้เอางี้
อ่ะพี่
มึงไปซื้อของให้กูดิเนี่ย
ให้ผมไปซื้อ
เดินเราไปซื้อข้าวให้หน่อยเดี๋ยวเอาตังค์ให้แต่ว่าวันนี้ไม่มีว่ะออกไปก่อนได้ไหมออกไปก่อนได้ไหมฮะ
เอา อย่างนี้ เหลี่ยม เอฟ ซี ทุกดอกครับ
เหรียญสีดอกเนี่ยมึงดูพ่วงมาดิน่ะใครนะมึงรู้จักป่ะน่ะ
ไม่รู้จัก
มึงโอ้ยมึงกล้าวัดกับเขาเปล่าเนี่ยเนี่ยมึงกล้าวัดไหมเนี่ยรถมาแล้วเนี่ยมึงกล้าวัดไหมรถมึงกับรถเขาเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาครับ
เอาไหมเนี่ยมึงเอาเปล่า
แล้วเขาลูกใหญ่กว่าผม
อะไรนะ
แล้วเขาลูกใหญ่กว่าผม
เนี่ยเขาเขาจะเอาเนี่ยมึงดีเดี๋ยวเฮ้ยยกยก
ลูกใหญ่ ไปยืนรอข้างๆด้วย
แพ้ไปหาไปดูดิอุ้ยแดกน้ำแดกน้ำรอมึงด้วยเออเออมึงไหวเปล่านี่เดินมาถามเลยมึงไหวเปล่ามึงเอาเขาเปล่า เฮ้ยมึงกลัวอะไรฮะเฮียเอางี้เดี๋ยวมึงไปซื้อของให้กูก่อนไปเฮ้ยเอางี้
แหม รวมหัวกับน้องนี่ดิ
มึงช่วยอะไรพี่อย่างได้ไหม
ได้
คือมึงว่ามันกวนตีนไหมในใจมึงอะ
กวนตีนโหโคตรกวนตีนอ่ะ
โอ้โหเฮียมึงมึงมึงนี่มันว่ามันแบบมึนจัดเลยไอ้คนเนี้ยมันชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
อืม เบนซ์
ชื่อเบนซ์เหรอเอางี้ถ้าสมมติว่ากูจะแกล้งมันอะมึงให้กูแกล้งไหม
แกล้งเลย
เนี่ยเอาล้อรถมันโยนลงคลองเนี่ยมึงใจปะ
ใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงไม่กลัวลูกพี่มึงเลยเหรอ
เออไม่กลัว
เฮ้ยมึงไปเข็นรถมันมาตรงนี้ดิอ่ะโอ้โหแล้วกูถามจริงอันนี้คือใส่ช่วยอะไรได้ปะเนี่ยฮะโอ้โห คนดูดูครับใส่เพื่ออะไรเนี่ย
การจัด
ใส่เพื่ออะไรเนี่ยเอางี้เหี้ยเนี่ยมันกวนตีนกูหลายรอบแล้วกูถามจริงคนดูเมื่อกี้ผมแบบยังไม่ได้ออกแรงเลยเว้ยไอ้เหี้ย
รวม
รวมคุกเลยอะแล้วมึงจะตั้งยังไงรถมันเนี่ย ฮะกูถามหน่อยดิเย็ด
เยส
เย็ดเด็กเซียน
ทำบ่อยไง
ไอ้ที่นี่มึงทำบ่อยปะเนี่ยเฮ้ยมึงทำบ่อยปะนี่กูจะบอกให้นะเฮ้ยแล้วมึงจะตั้งรถมันยังไงอะ
นี่วางงี้เลย
ฮะ
วางเงี้ย
เฮ้ยยึกตีมันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้
ไม่โดนไม่โดน
อันนี้ อันนี้กูไม่ได้ทำอะไรด้วยจริงๆไอ้เหี้ย
วางเงี้ย
เออ โอเคครับทุกคน ไปดูรถมันกูก็สงสารนะมันก็เป็น เอฟ ซี ผมจริงๆแล้วมันติดสติกเกอร์สมัยก่อนผมมาเอ้างี้มันเป็นการไม่เสียเวลาไอ้เหี้ยมันกวนตีนนักใช่ไหมฮะไอ้สัตว์
จัดเลย
กูจัดแม่งแน่ไอ้เหี้ยไม่ต้องคุยอะไรแล้วเร็วๆแพ้มาเร็วๆ
I believe I can fly.
ไอ้เหี้ย
เอา เฮีย
อะไรอ่ะ
พี่เล่นอะไรเนี่ย
เป็นที่อะไร
ฮะ
มึงเป็นอะไรเอามึงถือเกี่ยวน้ำเหี้ยนี่มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยล้อล้อรถรถใครอ่ะ
เออล้อใครวะ
ล็อก
เฮ้ย
น้ำผมก่อน
ใครวะน่ะ
ล้อใครอ่ะเฮ้ย
พี่โยน
เฮ้ยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนอ่ะไอ้โนมไอ้โนมมึงไปไหน มึงเป็นที่อะไร เอ้ย
โอ้พี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้พี่ล้อผมผมจะกลับบ้านไงเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องกลับหรอกมึงอยากมานี่ไม่ใช่หรอ
โอ้ดูพี่แกล้ง
มึงอยากมานี่ไม่ใช่หรอ
พี่แกล้งแรงไปไหม
เออ
โอ้โหพี่จะให้ผมทำไงทุกคนดูล้อไปนู่นแล้ว
เออ เอ้า
พี่ลงไปเก็บให้ผม
กูไม่เก็บมึงอยากเก็บมึงก็เก็บเองดิมึงชอบนักไม่ใช่หรอฮะโอ้ยเหี้ย
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องพ่อเลย
หัวเอ้ยทำอะไรอ่ะ
จะลงไปเก็บไง
มึงก็โทรบอกพ่อแม่มึงเลยเฮ้ยโอ้มึงก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ฟ้องเลย เฮ้ยเอาเอา
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เออ
โอ้ เนี่ยแหละมึงไม่ต้องกลับหรอกมึงอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่นี่แหละมึง
ล้อกู
ผมบ้า
ทำอะไรอ๋อว่ายน้ำอ๋ออยากว่ายน้ำเหรอโอ้ยกูถามจริงรถแรงไหมได้คลองรถแรงไหมรถแรงไหม
โอ้พี่อ่ะ ไม่แรงดิ
ไม่รถ
โอ้
โอ้ดูพี่เล่นดิโอ้เก
เปล่าล้อล้อไปก่อนรถอ้วนอ้วน
ิน
อะไรนะ
ล้อไปก่อนรถ
ล้อโอ้ยล้อไปก่อนรถเลยเหรออ๋อแบบคือแบบต้องขับล้อเดียวเหรอหรือว่าไงแบบแต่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 
เกินไปเปล่าแกล้งอย่างเงี้ย โอ้
เฮ้ย
แล้วผมจะขึ้นไงเนี่ย
เอา เอากูก็ไม่รู้เอามึงขึ้นเอามึงขึ้นให้ได้เลยแค่นั้นแหละอันนี้มึงมึงขึ้นให้ได้แค่นั้นเองโอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โห เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
เอา อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้
เว้ยล้อแม่งกวนส้นตีนจัด
นี่
ดีนะน้ำไม่ลึก
กูจะบอกให้นะไอ้พวกที่แบบกวนตีนมาบ่อยๆนะนี่ แล้วเจออย่างนี้อ่ะเอาขึ้นมาเอาเออ เออ เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะทุกคน บอกแล้วไม่ได้ว่านะกูดีเดียว
พี่เฟรมเล่นอะไรก็ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวผมไม่น่าไปสั่งให้เลย
มึงจ่ายตังค์ย่างค่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ผมไม่จ่ายให้แล้ว
ไหนมึงบอกมึงเก่งไงเออมึงแบบมึงแบบไอ้ที่รถกูแรงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแอนแอนใช่ไหมมึงเคลียร์ดิ
มึงก็ไปช่วยเขาเนาะไอ้เหี้ย
มึง
เอออยากช่วยอยากแกล้งอ่ะเห็นกูตีหลายครั้งแล้ว
โอ้ ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ตกลงเพื่อใครวะ
อุ้ยยังไงอ่ะเออมึงก็แกล้งมันบ่อยอ่ะ
เออเพื่อนมึงเพื่อน มึงน้องใครมึงน้องใคร
เฮ้ยเฮ้ย
น้องไม่เฟรมหรอ
โอ้ยเปลี่ยนสายว่ะไอ้เหี้ย
ล้างตัวดีกว่าไอ้เหี้ยกลับบ้านแล้ว
เย้ โอ้ยเอาเอางี้เอางี้
ฟ้องพ่อเลยร้องไห้ฟ้องพ่อเลย
โอ้ย
บอกแม่กูบอกแม่
โอ้ยพอพอเลยเหรอเหี้ย
ร้องไห้เอ้ย
โอ้ยไหวเปล่า
ไหวไหวมาดิเดี๋ยวผมประกอบล้อเสร็จเดี๋ยวพี่เฟรมเจอผม
เฮ้ย
ฟ้องพ่อเออฟ้องพ่อแน่เออ
โอ้ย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 
สัตว์ดูจะฟ้องพ่อมา
เอาละเอาละหลายรอบแล้วนะเอาละกูกูให้พี่เฟรมเสิร์ฟเลยสัตว์เอาเปล่า
โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย
อ๋อมาดิ
มาดิ
โอ้ยมึงมาด้วยกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะตีกันทำเหี้ยอะไรหมัดได้หลายรอบเลยใช่ไหม
ไปทาง
เออหลายรอบแล้ว
เออว่าหลายรอบแล้วเอ้ย
เดี๋ยวฟาดได้ล้อเลย
โอ้ยโอ้ย
มาดิมา
เออเอางี้เดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงข้าวไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ดิไอ้สัตว์โอ้โหอันนี้มึงก็ทำรถจะได้กลับบ้านแล้วโชคดีนะน้องวันหน้านะถ้าอยากบวกกับกูอะเตรียมตัวเตรียมใจมาแบบกินข้าวมาให้อิ่มนะเข้าใจไหมเพราะกูเนี่ยไม่ต้องแดกข้าวเลยเพราะว่าแดกมึงอิ่มแล้วอ่ะวันนี้เฮ้ย
อะไร ได้พี่ รถพี่เติมน้ำมันหรือเติมน้ำลายอ่ะ
โอ้โห เฮีย โอ้ ไอ้เชี่ยไม่บ่นตามมาเลยสัส โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เกมว่ามันกดจริงไปแพ้
ไปพาน้องไปกินข้าว
เขาเป็นคนยืนหยัดเคยกลัวที่ไหนอะแกล้งก็ต้องเอาให้สุดแต่เสียดายล้อมันไม่ลงน้ำอะทุกคนเฮียรอบหน้าแล้วถ้าอยากให้แกล้งเฮียอะไรสองตัวเฮียนี่อีกนะลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้
อืม
See you again goodbye